มาครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับลุยกันในเกม Poke Saga เซิร์ฟไทยกันวันนี้มาวิเคราะห์ให้น้องบ้านกันครับเซิร์ฟ1008ครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันเมื่อแล้วเราไปลุยกันเลยครับ ก็เซิร์ฟเวอร์1088นะครับ1008เลเวล89 VP 12 พลัง6ล้าน7เอ้ย6ล้าน9เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ พลังน้อยมากนะครับ ผมจะบอกว่าพลังน้อยมาก ถ้าเป็นเคส 89 90 นี่พลังต้องแตะเกือบ 8-9 ล้านแล้วอะคือพลังหายไปเยอะมากเลย ทีมที่เล่นเนี่ยเป็นไคโอนะฮะ ยูโน แล้วก็โฮโอที่ ไคโอก้ายังไม่เปลี่ยนร่างเลยนะฮะ ดูดิ ใช่ไหมเหมือนไคโอก้า ตอนนี้ไคโอก้าเหมือนจะเป็นร่างนี้แหละเดี๋ยวก่อน เนี่ยไคโอก้ายังไม่เป็นร่าง Mega เลยนะครับ แล้วโฮโอก็ยังไม่เป็น ร่าง Master โอเค เดี๋ยววิเคราะห์กันหน่อยนะครับ แต่อันดับเนี่ยถือว่าอันดับดีนะ อันดับอยู่ที่ 5 นะครับ แต่ว่าการที่จะแตะขึ้นไปอยู่ที่ 3 เนี่ย โอ้เกือบ 3 ล้านนี่ค่อนข้างไกลนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ ชุดแฟชั่นก่อนละกัน ชุดแฟชั่นเนี่ยก็ปลดเยอะอยู่นะ แต่ว่าจริงๆมันปลดได้มากกว่านี้นะครับ ที่มีอยู่เนี่ยประมาณ 10 ชุดเนี่ยยังถือว่าน้อยนะฮะ ก็แนะนำให้ปลดแบบ basic basic ก่อน ก็จะมีเนี่ยยังมีอีกหลายชุดเลยเนี่ย1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ ปลดเพิ่มอีก 6 ชุดนะ แล้วมันจะมีชุดที่มันอยู่แถวๆนี้ครับ ที่มันจะมีเพชรปลดได้นะ ก็ปลดได้นะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ คราวนี้ตรงแฟชั่นก็คือจบไปจุดที่ 1 คราวนี้เนี่ยทีมที่คุณใช้เล่นนะฮะ เท่าที่ผมมองโปเกมอนที่มีนะ ก็จะมีแค่ 3 ตัวแรกแหละ คือการเล่นการจัดทีมนะเอาง่ายๆ จุดสูงสุดของ ID นี้คืออะไร จุดสูงสุดของ ID นี้คือถ้าเรายึดยูโนวานะ เป็นแกนนำหรือเป็นตัวหลักเลยนะ คุณจะต้องเล่นแบ็กไวท์นะครับ ซึ่งโอเค แน่นอนแบ็กไวท์กิจกรรมมันมาปีละ 2 ครั้ง ซึ่งกว่าจะได้แบ็กไวท์โคตรนาน เพราะนั้นอ่ะ ระหว่างเนี้ยให้เล่นทีมผสมไปก่อน แล้วก็ เก็บไอเทมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยสิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือไคโอก้าเนี่ยนะครับ ต้องเป็นร่าง Mega ส่วนโฮโอนะครับ คุณจะทำ Master หรือไม่ทำก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ทำเพราะว่า Master ของโฮโอเนี่ยมันไม่ได้ใช้หนังสือกราดอนครับ เขาใช้เศษชิป 5,000 เพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับทรัพยากรที่เราจะไปทำแบ็กไวท์ในอนาคต เพราะนั้นผมเชียร์นะครับให้ทำไคโอก้านะครับ Mega ก่อน แล้วก็โฮโอนะฮะร่าง Master ได้เลยนะครับ เรามาดูการอัปเกรดแต่ละตัวกันดีกว่า เริ่มที่ตัวที่เก่งที่สุดก่อนละกัน ตัวที่เก่งที่สุดของ ID นี้ก็คือคิวเรบิโนวาครับ ใส่อาวุธถูกต้องนะ เป็นสร้อยหยดน้ำ แต่ว่ากล่องข้างในนะครับ ต้องเป็นกล่องสีแดงนะ ไปเปลี่ยนนะครับ เป็นสีแดง มันจะเพิ่มอัตรา critical นะครับ กล่องสีเขียวเนี่ยมันจะกันพวกสถานะผิดปกติ แต่ไม่สามารถกันแช่แข็งได้นะ ส่วนริบบิ้น1อัน โอเค ริบบิ้นที่ใช้กับยูโนจะเป็นริบบิ้น damage โอเค อันนี้ใช้ได้เลยริบบิ้น master โอเค ใช้ได้ อัปเกรดเพิ่ม สายฟ้านะครับ เท่าที่ดูถือว่าใช้ได้นะครับ ก็แค่ยัดเพิ่มไม่เฉย นิสัยให้เปลี่ยนนะครับ ไม่เอาแบบนี้ คือยูโนวาเนี่ยเขาตี2ถ่ายนะเขาตีทั้งกายภาพและเวทด้วย เพราะนั้นนิสัยที่เราไปลบพลังโจมตีกายภาพเนี่ยไม่ดีนะครับ นิสัยมีอยู่2อย่างที่ผมแนะนำจะมีขี้หงุดหงิดกับไม่บวกไม่ลบเลย ส่วนคุณสมบัตินะฮะ อันดับ1เป็น speed อันดับ2เนี่ยให้เปลี่ยนนะครับ คุณสมบัติที่2ให้เปลี่ยนนะครับ คุณสมบัติที่2ให้เป็นม็อกซี่นะครับ ม็อกซี่เป็นกรอบสีม่วงด้วยนะ กรอบสีฟ้าจะได้พลังน้อยกว่ากรอบสีม่วงนะ แล้วก็ skill ลึกลับ8ช่องที่ผมเห็นอยู่นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ มันขาดเพิ่มโกรธอีกอันหนึ่งครับ ที่มันจะเป็นเพิ่มโกรธแบบว่าทุกๆการเคลื่อนไหวได้ 10% เอามาแทนพลังชีวิตก็ได้นะครับ ประดับ supreme โอเค โอ้ ประดับนี้ไม่ขาดเลย ประดับนี้ติดตรงรองเท้านะ ไม่ได้ speed 4แถวนะ แล้วก็ตีบวกเยอะสุดโอเคใช้ได้ มาดู ยีนอำนาจนะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าเพิ่งอัพ เนี่ยในนี้พลาดนะครับ ไปอัพยีนพัฒนา จริงๆ ผมไปอัพยีน junior 3ก่อนนะถ้าเกิดการอัพยีนก็คือยีน junior 3ยีนอำนาจเนี่ยอัพไปเลย5นะครับ แล้วค่อยไปอัพยีนสุดท้ายนะ คือทำไมต้องอัพยีนอำนาจ เพราะว่า1เลยนะครับ นี่ skill ยีนเนี่ยยังไม่ปลดล็อก ถ้าเกิดว่า skill ยีนตรงนี้ปลดล็อกเมื่อไหร่นะยูโนว่าแม่งเก่งขึ้นอีกเท่าตัวเลย มันจะถึกขึ้น 20 แล้วมันตีแรงขึ้นอีก 20 แค่นี้เอง โหดจัดนะ ต่อมาครับก็ไปดูโฮโอกันบ้าง เนี่ยโฮโอสิ่งแรกต้องทำคือ master ครับ แล้วก็ทำลาย skill ที่ ยังไม่ครบถ้วนนะฮะ คือผมดูจาก disc rank B นี่คือไม่ work เท่าไหร่ อย่างน้อยก็ต้องเป็น rank A อะนะครับ ต้องโอเค แน่นอน disc ตัวนี้ skill ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ ที่เหลือนี่แหละก็ปลดตรงนี้อีกหนึ่งปลดตรงนี้สักหนึ่งก็ได้ เอาเป็นเลเวล2ก็ได้สัก2อันเนี่ยกำลังดีนะครับ แค่นี้พลังก็พุ่งพรวดละ การปลด ทำลาย skill ได้เนี่ยพลังขึ้นเป็นแสนเลยนะ เยอะมาก อาวุธนะฮะ โฮโอเนี่ยปกติผมจะใส่อยู่ 2 ชิ้นนะฮะโฮโอผมจะใส่ไม่แอปเปิลก็เคี่ยว speed เพราะว่าเขาเนี้ยเขาไม่ได้เป็นสายโจมตี เขาเป็นสายเปิด buff ช่วยเหลือเพื่อนนะครับ ส่วนกล่องข้างในเนี่ยผมจะใส่เป็นกล่องเขียวนะครับ หลักๆเลยเป็นกล่องเขียวนะฮะ ริบบิ้นก็หาใส่ได้ สายฟ้านะครับขาดช่อง speed ช่องหนึ่งนะครับ ที่เหลือไบแม็กซ์เนี่ย คือผมจะบอกว่าไบแม็กซ์เนี่ยเวลาเรายัดใส่ให้กับตัวละครต่างๆเนาะโฮโอเนี่ยเขาไม่ใช่สายโจมตี เพราะนั้นเนี่ยการให้เรายัด ATK ไป100 ถือว่าไม่ work นะฮะ เสียดาย เปลี่ยนมาเป็น speed 100นี่ยังจะมีประโยชน์กว่า เพราะว่า speed ID เนี้ยพลังจะ 90 แต่ speed ยังไม่ถึงหมื่นถือว่า speed ช้ามากนะครับดิดู speed โฮโอกับ speed ยูโนวานะครับต่างกันเท่าตัวเนี่ยนี่คือความต่างนะครับเพราะนั้นเองอ่ะโฮโอเนี่ยควรจะเปิดก่อนยูโนวาด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเป็นสาย support ถูกไหมครับเขาไม่ใช่สายโจมตีนะเขาจะเป็นสายโจมตีก็ต่อเมื่อเป็นร่างแดงเท่านั้นนะครับตรงนี้เนาะก็อย่าลืมไปกลับแก้ด้วยนิสัยของเขาเนี่ยให้เป็นนิสัยตัวนี้ที่ผมให้ดู เดี๋ยวว่านิสัยของ โฮโอเป็นร่าเริงนะครับร่าเริงนะตรงนี้ ต่อมาครับยังไม่จบครับคุณสมบัติที่1 Speed Up คุณสมบัติที่2เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ Body Information ตัวนี้จะกันแช่แข็งได้ 100% นะครับส่วน skill ลึกลับ 8 ช่องแล้วที่ผมดูเนี่ยก็เนี่ยจริงๆนะ skill ลึกลับ 8 ช่องอันเนี้ยควรจะเป็นของยูโนวานะ เนี่ยครบเลยนะตรงนี้ ประดับเนี่ยให้ใส่เป็นไทเทเนียมครับไปเปลี่ยนตรงกลางนะครับให้เป็นไทเทเนียมแล้วคุณจะได้ buff ในส่วนของนี้ครับพลังโจมตี speed HP ซึ่งจะตรงกับสายของโฮโอเลยตีบวก 25 โอเคเราทำ master เนาะยีนเหมือนกันนะอัพเหมือนกันเลย นะครับตรงนี้ เรามาดูไคโอก้ากันบ้างดีกว่า เอ้าไคโอก้านี่อาวุธก็ผิดแล้วนะฮะ ไคโอก้าเนี่ยหลักๆนะครับผมจะใส่เป็นเขี้ยว speed หรือไม่ก็แอปเปิลนะครับตรงนี้เนาะ ส่วนกล่องเนี่ยให้เป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับถูกต้องนะแล้วก็ สายฟ้านี่ล้างไม่ครบเลยนะฮะก็ไปล้างสายฟ้าก่อนส่วนใบแม็กเนี่ยไม่ยัด HP ไม่ยัด Def นะครับยัด speed อย่างเดียวครับตรงนี้ นิสัยนะฮะไม่ใช่นิสัยนี้นะครับนิสัยของไคโอก้า จะต้องเป็น นิสัยขี้ขลาดนะครับไปเปลี่ยนเป็นนิสัยขี้ขลาดนะตรงนี้แล้วก็คุณสมบัติที่1ถูกต้องนะฮะแต่คุณสมบัติที่2เนี่ยมันแล้วแต่เราจะเลือกเนาะซึ่งในดีเนี่ยใช้ตัวนี้เนาะแต่จริงๆแล้วผม อยากจะให้ใช้ตัวนี้มากกว่านี่ครับ Friend Guard จะทำให้เพื่อนในทีมถึกขึ้นนะครับ skill 8ช่องก็ยัดไม่ครบนะครับอันนี้ก็ ต้องไปทำเพิ่มนะผมลืมบอกไปโฮโอไม่มีโลมาตะนะครับ ต้องใส่โลมาตะด้วย ก็มีหลายจุดที่ต้องปรับเลย อุปกรณ์นะครับให้ใส่เป็นเซตนี้นะครับสกายฟิก3ชิ้น แล้วก็เนี่ยหลักๆเลย ร่าง Mega ครับต้องทำนะฮะคือตัวละครเราเนี่ยเล่นมาถึง V12 จริงๆเนี่ย หิน Mega มันมีขายนะครับเนี่ยมันอยู่ในร้านค้า VIP เนี่ย ถ้าคุณไม่เจอคุณก็ reset เอานะครับอย่างเงี้ยคุณก็ reset เอา เนี่ยหิน Alpha Sapphire ไม่ต้องรอกิจกรรมอะไรก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้เนาะที่เหลือเหมือนกันนะครับ ทำ master ก็ได้หรือจะไม่ทำก็ได้แต่ที่แน่ๆคือทำ Mega ก่อนจะดีที่สุดนะครับ เรามาดูการอัปเกรดส่วนอื่นๆนะผมว่ามันมีหลายจุดมากเลยอ่ะเพราะว่าพลังมันหายไปประมาณ2ล้าน โอเค คือถามว่าทำไมผมถึง มองว่าประมาณนั้นนะครับ ทุกคนดูให้ดีนะ จริงๆมันก็ดูไม่ยากหรอกเห็นปะทำไมอันดับ 1 2 3 พลังก็ไป 11 ล้าน 9 ล้าน 8 ล้าน เพราะเขาก็เป็นสาย VP เหมือนเราถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเรา V12 เนี่ยเราควรจะได้มากพอๆเขา เลเวลเนี่ยก็ควรจะได้มากขึ้นนะครับ เรามาดูกันที่ skill ก่อน โอเค skill ใช้ได้นะครับ 50 ทุก skill ยิมเลย สิ่งหนึ่งที่ต้องทำนี่ครับ โอ้โห เห็นได้ชัดเลย คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่พลาดเยอะมากนะครับ ถามว่าทำไมพลาดเยอะมาก เพราะว่า 1 เลยนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราอัพยิมเนาะ เลเวล 70 เนี่ยเราต้องปลดล็อกให้หมดก่อน ถูกไหมครับ ส่วนเลเวล 75 นะครับ คุณจะต้องมียิม 50 ทุกยิมนะครับ อันนี้คือมาตรฐานที่ผมเล่นเลยนะ ส่วนเลเวล 80 นะฮะ คุณจะต้องล้างสายฟ้า ไม่ใช่ล้างสายฟ้าดิ ล้าง skill ทองเนี่ยให้หมดทุกยิม ซึ่งที่ผมเห็นคือนี่เลเวล 89 แล้วนะครับ ยังไม่ครบนะ ยังขายประมาณ 1 ยิม 2 ยิม 3 ยิม ประมาณ 3 ยิม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จริงๆแล้วเลเวล 80 มันต้องสีทองหมดแล้วไง นี่คือจุดที่พลังหายไปเยอะมากนะครับ โอเคสร้อยข้อมือสร้อยข้อมือถือโอเค มีอัมพันธ์1อัน สร้อยข้อมือน้อยไปหน่อยนะ 1 2 3 เอ้ยสร้อยข้อมือได้แค่3สร้อยเองเหรอ โอ้โห น้อยมากครับ คือ เอางี้เลยนะฮะ เวลามันมีกิจกรรมปั๊มแซดมาขายให้ซื้อไว้เลยนะ คือปั๊มแซดมีแค่3เองอะน้อยมากเลยครับ เลเวล 89 นะ จริงๆมันต้องมีมากกว่านี้จริงๆอะเลเวลแต่ 90 ต้องไปถึงสร้อยพิษแล้วนะประมาณ 5 เส้นนะครับ โอ้โห นี่ถือว่าน้อยจริงๆ แล้วก็โอเค อันนี้รออัปเกรดอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวพอตัวนี้แต้มครบก็อัปเกรดเป็นอัมพันธ์ซะ ตรงนี้หายไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เส้นทางเทรนเนอร์นี่ อ้าว เส้นทางเทรนเนอร์ยังไม่เต็มอีกเหรอ โอ้โห ยังบอดอยู่เลยครับ นี่ฮะ โอ้โห ยังไม่เป็นสีทองเลยอ่ะ ต้องทำสีทองด้วยตรงนี้ มันได้พลังเยอะจริงๆนะ เดี๋ยวทุกคนต้องลองทำดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย มันพอจะมีแต้ม โอ้โห แต้มเหลือโคตรเยอะอะ แต่ไม่อัปเกรดเลยนะดิ โอ้โห ถ้าเป็นผมนะไม่ได้เลยนะ ผมจัดเลยอะ ดูดิ จุดบอดเยอะมากนะครับ ตรงนี้ผมบอกกันเลย ID นี้ ยังมีจุดบอดเยอะเห็นไหมเป็นสีทองแล้วเห็นไหมทำแค่นี้เองง่ายๆ เนี่ยอัพต่อได้เป็น 1,400 ดูนะเห็นไหม ดูดิ เนี่ย อัพง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนลองทำดูนะ ดูดิเห็นไหมเนี่ยสีทองแล้วอ่ะแล้วก็เราก็ มายัดตรงนี้อีกทีนึงเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ATK ก็คือ ATK นะครับอย่างเงี้ยยัดเข้าไป เราก็ค่อยๆทำเข้าไปเรื่อยๆนะ อ่ะโอเคลองดูนะตรงนี้โอ้โหนี่บอร์ดเยอะมากนะครับแล้วก็ ดาวปรารถนาโอ้โหดาวปรารถนายิ่งเจ็บเลยครับ ดาวปรารถนาเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่า พยายามใส่สีม่วงสีทองให้ได้เท่าที่ทำได้เนาะ แล้วก็ดาวด้านในก็ถือว่าใช้ได้นะก็ตรงอยู่ แต่ว่า อ้าวไม่ตรงนี่ ดาวด้านในยูโนมาจากไหนธาตุน้ำเนี่ย โอ้โหไม่ตรงครับ มันไม่เกี่ยวข้องเลย2อันเนี้ยนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องเลยแมลงเนี่ย โอ้โห3อันเนี้ยไม่เกี่ยวข้องเลยไปหาที่มันตรงกับธาตุมาใส่นะครับ จริงๆมันมีตั้งหลายอย่างนะเนี่ย คือถ้ามันตรงกับธาตุแล้วเป็นสีฟ้าก็ต้องใส่นะ มันดีกว่าใส่สีม่วงแล้วไม่ตรงนะ ส่วนอันนี้ก็ต้องปลดนะครับ ต้องไปหาเหรียญเงินเหรียญทองตัวนี้มานะครับ เหรียญเงินทอง เหรียญเงินโบราณ เหรียญทองโบราณมาปลดนะครับ ตรงนี้เนี่ยต่อให้เราปลด ช่องแล้วเราก็ต้องปลดด้านในด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ยังไม่ครบนะฮะ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วก็ ไปที่ฟาร์มก่อนดีกว่า ผมว่าฟาร์มเนี่ย ตรงฟาร์มเนี่ยมันมีปลดล็อก skin ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตรง skin นี่ครับมันจะมีปลดล็อก skin เนี่ย ได้ status ด้วยเต็มเลยเนี่ย ลองมาปลดดูนะ คราวนี้เนี่ย ถ้าเราคิดว่า เราเริ่มต้นไม่ดีนะครับ เริ่มต้นไม่ดี หรืออาจจะมีจุดผิดพลาด ก็แก้ไขโดยการอัพ union ไปก่อนได้นะครับ ถ้าเกิดพลังเราหายแสนสองแสนสามแสนเนี่ย เราก็มาปลดที่ union กันตรงนี้ โดยการใช้บริจาคตรงนี้นะครับ เนี่ยบริจาคถึง300 กว่า แล้วก็ต้องคอยอัปเกรดตลอด คราวนี้เนี่ยจุดที่เราจะต้องอัปเกรดนะครับ คือผมจะบอกทุกคนว่าตรงนี้ต้อง 30 ก่อนนะครับ ที่เหลือคุณจะอัพแล้วเรื่องของคุณนะ แต่เนี้ยผมยังไม่เห็นยังไม่ครบนะเนี่ย อัพไปเลยมาดูดิ แป๊บๆจะ7ล้านแล้วแป๊บเดียวนะฮะ คือช่วงไหนที่มันมีกิจใช้เพชร 10,000 คุ้มๆอ่ะ ผมแนะนำให้มากดตรงนี้เลย แล้วคุณจะได้มงกุฎประมาณ 1,600 แล้วคุณก็มาลงตรงนี้เลยนะฮะ ยัด HP ก่อนเลย พอ HP 2 ช่องนี้เต็มก็ต่อด้วย speed ครับ speed เต็มปุ๊บต่อทั้งบนเนี่ยไล่ไปเรื่อย อันนี้จะเป็นช่องสุดท้าย critical ยังไม่ต้องรีบนะครับ ก็ต่อนะครับ จุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็น แนะนำให้อัพโปเกเด็กแล้วกัน เนี่ยโปเกเด็กโคตรน้อยนะฮะ เลเวลจะ100แล้วนะ จะ90กับ90 แล้วเลเวล ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าโปเกมอนมีอยู่แค่148 ตัวถือว่าน้อยมากนะครับ ตัวนี้ก็แค่สะสมแหละไม่มีแล้วมาก การสะสมโปเกมอน1ตัว status ในทีมจะเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นฟูจิกิดาเนะนะครับ ปลดล็อกโจมตีกายภาพ 0.2 เนาะ พอเราเป็นโซใช่ไหม 0.3 เราเป็นบานะ 0.5 เพราะนั้นเราจะได้ถึง 1.6 เลย 1.0 ขออภัย 3 ล่างนะครับ ได้ 1.0 นะครับ เพราะนั้นต้องไปทำนะ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ พวก top เซิร์ฟผมบอกกันเลยว่าเขาสะสมโปเกเด็กอ่ะ200 300 ตัวกันเยอะมากนะตรงนี้ อย่างพิกาชูเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นไลชู เป็นร่างออร่าก็ได้ status ต่างกันแล้วนะ อันนี้คือ status ถาวรที่เพิ่มแบบฝังเข้าไปเลยนะ ก็สรุปโดยรวมแล้วกัน ID นี้เลเวลดีนะ VIP ดีเซิร์ฟดีอันดับก็ถือว่าดีแต่ทำได้มากกว่านี้ เริ่มต้นจากการอัพโปเกมอนให้ดีก่อนนะครับ เปลี่ยนร่าง Mega ทำ master อะไรซะ แล้วก็ไส้ในที่ผมบอกให้แก้ไขก็แก้ไป แล้วก็อัพด้านนอกเนี่ยก็มีอีกหลายจุดที่ยังบกพร่องนะครับ ก็ลองปรับดู ผมว่าเอาไปปรับแก้ไม่ถึงเดือนอะแม่งกลับมาเทพเหมือนเดิมอะนะครับ ตัวนี้ ID ก็จะเทพ คือดีพื้นฐานมันดีมากนะ ก็ไปปรับใช้นิดนึงนะครับ ก็ ไม่ได้เล่นพลาดอะไรอาจจะแค่ยังอัพไม่สมบูรณ์อะไรประมาณนี้ก็ลองไปปรับดูได้นะ ตรงนี้พลังเนี่ยผมว่า 8 ล้านสบายอ่ะ จริงๆมันควรจะประมาณ 8-9 ล้านนะครับเลเวล 89 90 มันต้องประมาณ 8-9 ล้านแล้วนะ ตรงนี้หายไปประมาณล้านหนึ่งแต่ทำได้นะครับล้านหนึ่งไม่ได้ยากนะครับโอเค ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ